มองนี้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 
มันล้ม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 
ยังยังยังไม่ขยัน
ยังไงลงไป
เฮ้ยพี่ครับเอ่อที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหม
เออใช่ทำไม
จ้างผมได้ไหม
จ้างมึง
คือผมไม่มีงานทำ
น้องพากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคยามาเลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยสนังลีขายหอยและยังไม่ขายหมียานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดแต่ว่ากันแพทย์หมอฉีดแก้เห็ดแก้ฝีเอาหูหมีมาใส่ในหัวหมูหรือจะเอาหัวหมูมาใส่ในหัวหมีหัวหมูหัวหมีเอาหัวหมีมาใส่ในหัวหมูแต่เราไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดหูหนูพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหงอุ่นนึ่งหมึกละหมึกมุงมุงละหมึกครึ่งหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกกินทั้งฟันชาฟาดผัดฟักกินฟาดฟัดชัดไปกันไหมมีไหมนี่ ตาตีตกต้นตาลตาตีตายใต้ต้นตาลร้องโอยยออยากรักลิงลอลิงรักยักรักยักลิงรอยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูสีซูชีซูชีชูชีชูสีซูชีชอบชีซูชีชูสีไม้หลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหายเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบลอยหายเห็นหีบหีบหนีหันมาหาหมูเห็นหูหมาหูหมาหนาหูหมีหูหมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี้หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย ประมาณนี้พี่เช็ดโดเออก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะ
อ๋อ
ถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา โอเค Gotta be the one with the bullet มาดูมาดู like a suit like a noodle R she sells seashells on the seashore but I need saw like a senior gotta see more Peter Piper pick up pick up pick up pepper and I'm off fick plucker fick plucker sun but I pluck a fick until a fick plucker comes out basic
กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
Basic
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โอ้พี่ basic
ชามเขียวความเช้า
ชามขาวความค่ำพี่ basic
โอเค
อลีเฮีย
ไอเฮียหลี
เอออลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะผมเล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงกล้องเดี๋ยวก็สู้เพกเดี๋ยวก็ดูเด็กทำอย่างงี้สลับคำกูเผ็ดกูเก็ตจบที่คู่เวทภาคเรือเนี่ยมันเป็นความหวังผมจะทำตามฝังจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
เอ้ยเป็นไรอะ
แป๊บนึงนะครับ
น้องๆโอเคป่ะพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก
โอ้โห
พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแค่พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งก็สนุก
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคาม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุกพูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกชอบพลามไวไปลิ้นนี่ชิ่ง
โอเคน้องพี่ก็อยากจะจ้างน้องนะแต่ขอคิดดูนิดได้ป่ะน้องพร้อมแค่ไหนทำงานพร้อมบุกผมเลยก็จะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดแฟนในปากก็พร้อมจุดร้อนสุด
ร้อนงาน
ร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีนี่จากนั้นก็พร้อมเดินอย่ามาฉุดผมจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่สิบแปดมงกุฎเชื่อเหอะจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยพี่ไม่จ้างตอนนี้ผมจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยให้มันซากเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลยพี่ จ้างเลยจ้างเลย
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้างเลย
น้อง
จ้างเถอะ
โอ้โหนะ กดดันสัตว์ เอ่อ อ่ะเซ็นตรงนี้
โอ้ยขอบคุณครับ
อ่ะตรงนี้ด้วย
ได้ครับ
อ่ะมาเริ่มงานวันจันทร์
เออ เรื่องนั้นนะพี่ผมเป็นวันอังคารได้ไหม
อ่ะทำไม
คือลิ้นผม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชกแค่พลามไวไปลิ้นนี่ชิ่งก็สนุก
ปังปังเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามเดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับ
กลับบ้าน
ไปไปโรงพยาบาลพี่
มาด้านหลังมา